This is DJ Norman.
กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนะฮะ คลาส D ที่กล่าวเอาไว้นะครับมาถึงแล้วครับนะฮะ คลาส D 5K ครับผม ผมก็ต่อสายไว้แล้ว Input นะฮะ นะฮะเป็นอย่างนี้ฮะ ใช้คลาส D 2คู่ครับผม นี่คู่หนึ่งอยู่นี่ฮะ คู่หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ สองคู่ครับผม เล็กๆครับผม แต่สามารถขับ18นิ้ว 1,200 วัตต์ได้4ดอกลงที่2โอห์มโอ้โหมันก็ ถือว่าอึดนะฮะ จะแรงหรือไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับแรงจ่ายครับผม นี่ที่ว่าจะเอามาลงนะฮะ ในแท่น ไฟ123 24ที่ผมวัดนะฮะผมคาดดีนะฮะ ของช่างหัดเขานะครับผม บอกไว้เรียบร้อยครับ input นะบวกลบนะผมก็ต่อไปแล้วสายไว้ ไม่ได้หนีบนะฮะไม่ได้คีบนะครับนะ ใช้ปากตะเข้คีบนะ โอ้กินไฟแรงครับผม ชุดไฟย่อยผม ไม่พอเลยครับผม บวกไฟบวกไฟลบนะบอกชัดเจนครับผมต่อง่ายครับผมท่านผู้ชมครับ แต่มันก็ โอ้โหแต่ก็ ราคาก็อาจจะสูงนิดนึงแต่คุณภาพ ถ้ามันได้4ดอกจริงๆ18นิ้ว อิ่มๆตุ้มตุ้มแบบอิ่มๆเนี่ยผมว่า มันก็ลุ้นนะพอลุ้นนะฮะผมก็มี switching ขายด้วยนะฮะ สำหรับช่างหัดนะฮะ switching 6,500นะฮะ6,500 VA นะ ที่เขาเอาไปลองครับไปเดินดูได้ครับ นี่ไฟบวกนะฮะ บวก ฝั่งนี้ลบ GND กาวนะ นี่บวก FPK บวก FPK ลบนะเขาบอกไว้เรียบร้อยนะเขาใช้หางปลาเสียบโอ้โหสะดวกครับสบายนะครับผมท่านผู้ชมครับสะดวกสบายครับผม ต่อง่ายครับผมเนี่ย ผมเห็นแล้วโอ้โหผมก็อยากได้นะไม่ใช่ของผมนะครับผมของ FC นะครับผม <laughs> คิดว่าของผมนะไม่ใช่ของผมนะครับผมท่านผู้ชมครับ ผมประกอบให้ FC นะครับผม เราลองมาทดสอบเสียงกันดูครับผม ผมแบบฟังไว้เรียบร้อยแล้วครับแอบต่อไว้อันนึงนะครับผม แต่มันกินไฟมากเลยครับผมสำหรับไฟย่อยผมเนี่ยโอ้โหไม่พอครับ ผ่านหลอดโหลดเนี่ยไม่พอเลยนะครับท่านผู้ชมครับผม แต่พอให้รู้ว่าดังนะครับผม นะเปิดพอให้รู้ว่าดังครับ
แอมป์แท่นนี้เจ้าของแท่นเขาก็ไม่ได้ใช้เป็นเวลานานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสียอะไรถึงไหนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเสียแน่นอนนะครับ เนี่ย balance input อ่ะ ตรงนี้ไม่นะครับ
ไฟไม่พอนะครับท่านผู้ชมครับผม ซาวหนังกลางแปลง
กำลังแสดงผลการ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางช่องดีทองจี channel ครับผม
ไฟไม่พอโหกินไฟมากเลยครับผม ไฟย่อยของผมไม่พอเลยครับผมอะนะเสียงนี้เสียงแบบไฟไม่พอนะฮะ
This is DJ Mon Battle Mix.
โอ้โหกินไฟมากครับผม
Battle
นี่เล็กเองนะครับ <laughs> แต่มันก็โอ้โหสร้างพลังงาน มหาศาลนะครับ ที่จะขับ12 นิ้ว18 นิ้ว 1,200 วัตต์ได้4 ดอกนี่ก็โอ้โหถือว่า อลังการเหมือนกันครับผมอลังการเหมือนกันครับผม นี่ไฟไม่พอนะอาการนี้ครับผม นะ แนวเสียงออกมาแบบ คาดดีครับผม หนักหนักหนึบหนึบครับผมลักษณะ คนละแนวเสียงกับ บิดครับผม
This is DJ Non Battle Mix. Battle Mix activated.
โอ้โหมันกินไฟมากเลยครับผมท่านผู้ชมครับ คาดี2คู่ครับผมนี่ฝั่งนี้คู่หนึ่งฝั่งนี้คู่หนึ่งฮะ แค่นี้นะฮะ เล็กๆครับผม
This is DJ Non Battle Mix.
แต่มันขับได้ถ้ามันขับได้4 ดอก 1,200 วัตต์4 ดอกก็โอ้โหแบบสุดยอดเลยครับผมนะ การกระแส มหาศาลนี่โอ้โหสุดยอดมากเลยครับผม รองรับไฟตั้ง140 โวลต์นะครับผม
Battle Mix activated.
คลาสDมันอาจจะจุกจิกนิดนึงครับผมเนี่ยตอนทดสอบแล้วผมต้องคลายให้กระจุไอตัว ประจุไฟให้มันหมดก่อนนะฮะค่อยจะเสียบตัวนี้ได้นะฮะ เนี่ย ต้อง เทคนิคนะฮะต้องคลายประจุไฟไอตัวนั้นออกก่อนนะฮะถึงจะเสียบตัวนี้ได้ครับผม ต้องรอให้มัน หมดก่อนครับ เดี๋ยวมันก็แปะนะครับผมไม่เป็นไรฮะ
This is DJ Non Battle Mix.
เกิดอาการไฟไม่พอครับผมท่านผู้ชมครับมันกินไฟมากครับมันตัวเล็กแต่มันกินไฟมากครับผม โอ้โหมัน เล็กแต่ตัวครับผม มันเขมือบไฟแรงครับผมท่านผู้ชมครับ โอ้โหมันกินไฟมากเลยครับผม กินไฟมากครับผมตุบตับตุบตับเลยฮะ
This is DJ Non.
คิวซาวพระราม 2
เป็นไงครับผมแนวเสียงครับผม ผมว่าก็ มันก็ได้นะครับแนวเสียงครับผม มันเป็นไฟเล็กครับผมไฟมันเล็กครับ35 0 35มันก็ rectify ก็น่าจะ อยู่ประมาณ40กว่า นะ โอ้โหมันกินไฟมากครับผม
คิวซาวพระราม 2
82%ของผู้ใช้รู้สึกเหงือกเลือด
เปิดมั่วๆมาเลยครับผมท่านผู้ชมครับเพลงเขามีลิขสิทธิ์ครับผม ต้องใช้เพลงเดิมๆที่เราเคยใช้ครับผม
This is DJ Norman Battle Mix. Battle Mix activated. This is DJ Norman Battle Mix.
มันตัวเล็กแต่กินไฟครับผมท่านผู้ชมครับ เล็กแต่ตัวนะครับมันกินไฟครับผม ไฟไม่พอมันก็ไม่ดังครับผม
Activated.
This is DJ Non Battle Mix.
ทดสอบแค่นี้ผมก็ ขอจบคลิปก่อนนะครับผม มันยาวไปแล้วก็ไม่มีคนชมอีกครับผม <laughs> การทดสอบ คลาส D นะครับ 5K ครับผม แล้วเปิดดังก็ไฟไม่พอครับผม
Battle Mix activated.
นะครับก็ขอจบคลิปในการทดสอบ นะคลาส D 5K ไว้ เป็นแค่นี้ก่อนนะครับผมท่านผู้ชมครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับท่านผู้ชมครับผ ม
This is DJ
ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ